สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้สาวตาจะพาสรงน้ำพระที่บ้าน แบบง่ายๆในต่างแดนนะคะ จะได้อานิสงส์แรงส่งผลให้ชีวิตมีความสุข ทีนี้เรามาทำน้ำสรงน้ำพระกันนะคะ สาวตาจะใช้น้ำสะอาดนะจ๊ะพอประมาณ แล้วก็ขมิ้นผงนะคะ ครึ่งช้อนชานะคะ สาวตาไม่มีน้ำอบ สาวตาใช้น้ำหอมแทนจ้ะ ยี่ห้ออย่างดีเลยนะคะ คนให้เข้ากันได้แล้วค่ะ แล้วก็โรยด้วยดอกไม้ตามชอบเลยนะคะ เท่าที่มีนะคะ พร้อมแล้วจ้า สรงน้ำพระกันได้เลยค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ อิมินาสิญจะเนเนวะ โลโคโสโก อุปัฏฐโว นิพพันตุ สัพพโส เอเตสุขีโหนตุ นิรันตรังสาธุ สาธุ สาธุ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ เอ่อ ปีใหม่ไทย สงกรานต์ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้าอยู่เย็นเป็นสุข แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยพยันตรายใดๆทั้งหลายทั้งปวง ก็ขอให้ลูกช้าง เอ่อ ร่างกายพลามัยแข็งแรง พ้นทุกข์พ้นโศก พ้นโรคพ้นภัย ด้วยเทินสาธุ แล้วก็ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้าที่อยู่ทางประเทศไทย โดยเฉพาะมารดาของข้าพเจ้า และญาติพี่น้องทุกๆคน น้อง สาวน้องชาย หลานเหลน ทุกๆคนที่อยู่ทางประเทศไทยก็ขอให้ พวกเขาทุกๆคนอยู่เย็นเป็นสุขด้วยเทิน ปลอดโรคปลอดภัย และก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันด้วยทุกๆคนด้วยเทินสาธุ สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคน ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ เอ่อ ปีใหม่ไทยของเรานี้ก็ขอให้ทุกๆคนอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ก็ขอให้ แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยพยันตรายใดๆทั้งหลายทั้งปวงด้วยนะคะ แล้วก็ ขอให้ร่ำรวยเงินทองตลอดไปกันทุกๆคนนะคะ เอาละค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ ก็ขอให้มีความสุขทุกคนทุกๆบ้านนะคะ โชคดีปีใหม่ไทยค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สวัสดีค่ะ